สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นคางปลาหมึก เอ็นแก้วนะคะ อันนี้เราก็เอาไปลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เขาเอาไปย่างขายนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาผัดกะเพรา ก็มีใบกะเพราแล้วก็พริกจินดากับกระเทียมนะคะ บดไว้พอหยาบๆนะคะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันปานกลางนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เราก็เอาพริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ ก็ผัดพอให้พริกเขาสุกเขาหอมนะคะ พอสุกหอมได้ที่เราก็จะใส่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกนี่เราเอาไปลวกแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ อันนี้ปลาหมึกเราลวกแล้วนะคะ ไม่ลวกนานนะคะ พอสะดุ้งน้ำร้อนแล้วก็ปิดไฟก่อนนะคะ ถ้าเราผัดนานก็เดี๋ยวเขาจะเหนียวนะคะ ก็ปรุงรส น้ำมันหอย ก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ ตามชอบ น้ำปลานิดนึง แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ น้ำเราไม่ต้องใส่นะคะ เราก็เติมซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสภูเขานิดนึง ชิมดูแล้วปลาหมึกเขาไม่เค็มนะคะ ก็เติมเครื่อง อีกนิดนึง ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็เปิดไฟคลุกเคล้าค่ะ น้ำเราไม่ต้องเติมนะคะ เดี๋ยวเขาจะออกมาจากปลาหมึก นี่ขนาดลวกแล้วยังออกมาเลย แล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะ คลุกเคล้าให้พอมีกลิ่นแล้วเราก็ดับไฟเลยค่ะ ผัดแบบ ง่ายๆรวดเร็วนะคะ แต่ว่าอร่อย ก็ปิดไฟเลยค่ะ ผัดนานเดี๋ยวใบกะเพราเขาจะดำนะคะ แล้วก็ ความร้อนทำให้สุกอะค่ะ ไม่ต้องไปเปิดไฟนะคะ คลุกเคล้าเข้าเข้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็ตักใส่จานเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดคางปลาหมึกเอ็นแก้วนะคะ ผัดกะเพราใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ